สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรและผู้ร่วมเดินทางทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic of Healing คลิปนี้เราจะมาพูดถึงระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้นและวิธีสร้างการเปลี่ยนแปลง ชีวิตของคุณคือการเดินทาง จากการหลับไหลไปสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้น ใช้เวลาสักครู่เพื่อสัมผัสถึงความแตกต่างจากวิธีที่คุณรับรู้ถึงชีวิต ระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้นนั้นมาจากความสามารถในการมองเห็น และอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่ เพื่อตัวตนของคุณคือการรับรู้ ตามปกติแล้วเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการควบคุม แก้ไขและเปลี่ยนแปลง ลองนึกภาพนะคะว่ามันจะเป็นเช่นไร หากคุณละทิ้งเกมต่อต้านชีวิตทั้งหมด และหันมาไว้วางใจแทน ด้วยความไว้วางใจนี้คุณสามารถเปิดใจรับฟัง และเติบโตจากการเผชิญหน้าได้ทุกครั้ง ชีวิตไม่ใช่แค่เหตุการณ์แบบสุ่มๆนะคะ ที่เกิดขึ้นว่าเพราะคุณทำถูกหรือทำผิด แต่กลับเป็นการเปิดเผยตัวตนของคุณ โดยนำคุณจากการหลับไหลไปสู่สภาวะจิตสำนึกที่สูงขึ้นทีละขั้น จิตสำนึก 6 ระดับ ระดับที่ 1 ชีวิตเกิดขึ้นกับคุณ ระดับที่ 2 ชีวิตเกิดขึ้นโดยคุณ ระดับที่ 3 ชีวิตเกิดขึ้นในตัวคุณ ระดับที่ 4 ชีวิตเกิดขึ้นเพื่อคุณ ระดับที่ 5 ชีวิตเกิดขึ้นผ่านคุณ ระดับที่ 6 ชีวิตคือคุณ ขณะที่คุณกำลังฟังคลิปนี้นะคะ ให้คุณตรวจสอบกับตัวเอง เพราะคุณจะได้รับข้อมูลสำคัญในบทความนี้ จำไว้ว่าสิ่งที่ทรงพลังที่สุดที่คุณสามารถทำได้ เพื่อเยียวยาคือการให้ความสนใจและประสบการณ์ของคุณ ระดับที่ 1 ชีวิตเกิดขึ้นกับคุณ ตลอดชีวิตของคุณ คุณอาจมีชีวิตอยู่เหมือนมนุษย์ส่วนใหญ่นะคะ โดยรู้สึกว่าชีวิตกำลังเกิดขึ้นกับคุณ ชีวิตนั้นยิ่งใหญ่มาก และถ้าคุณซื่อสัตย์กับตัวเอง คุณจะไม่มีทางรู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป เช้าวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมาด้วยจิตใจที่สดใสและมีความสุข แต่ในวันถัดมาคุณกลับรู้สึกไม่มั่นคง ดังนั้นจึงเป็นที่เข้าใจได้ว่ายิ่งคุณไม่มีสติมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งรู้สึกเหมือนเป็นเหยื่อของชีวิตบ่อยขึ้นเท่านั้น เมื่อคุณดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อว่าชีวิตกำลังเกิดขึ้นกับคุณ คุณมักจะมองว่ามันเป็นภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นได้ ดังนั้นจึงทำให้คุณติดอยู่ในกับดักและวังวน และพบว่าตัวเองมักหลงอยู่ในนักเล่าเรื่องที่ต่อต้าน ตอบโต้ปกป้อง โดยหวังว่าทุกคนจะเข้าใจคุณ โดยทั่วไปแล้วมันจะทำให้ทุกอย่างเปิดกว้างนะคะ ยกเว้นเปิดกว้างให้กับชีวิต ระดับที่ 2 ชีวิตเกิดขึ้นโดยคุณ เมื่อมันอึดอัดเกินกว่าที่จะอยู่กับความไร้พลังมากมายขนาดนี้ คุณจะพัฒนาไปสู่ความเชื่อที่ว่าชีวิตกำลังเกิดขึ้นโดยคุณ แทนที่จะตกเป็นเหยื่อของชีวิต คุณเชื่อว่าคุณสามารถควบคุมมันได้ จิตสำนึกระดับนี้นะคะ อาจมีความรู้สึกยิ่งใหญ่ถึงพลังส่วนบุคคลได้ เป็นขั้นตอนที่จำเป็นในการหลุดพ้นจากการตกเป็นเหยื่อของจิตสำนึกขั้นสูงขั้นที่ 1 นะคะ คนส่วนใหญ่จะพยายามควบคุมผู้อื่นที่ไม่เหมือนพวกเขา อย่างเช่นเพศ สีผิวที่แตกต่างกัน ศาสนาที่แตกต่างกัน ที่สำคัญที่สุดนะคะ เราควรพยายามควบคุมตัวเอง โดยหวังว่าจะทำให้ตัวเองเป็นในสิ่งที่เราคิดว่าควรจะเป็น มีความพยายามจำนวนมหาศาลในระยะแห่งจิตสำนึกที่สูงขึ้นนี้ เป้าหมายคือคุณใช้ความคิดพยายามทำในสิ่งต่างๆ เป็นไปตามที่คุณต้องการด้วยความตั้งใจ คุณทำงานโดยรู้สึกถึงสิ่งที่คุณต้องการสร้างทั้งหมดนี้ไม่มีอะไรผิดค่ะ สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะใช้บนเส้นทางแห่งการตื่นรู้ และบางครั้งก็นำมาใช้งานได้จริง เราไม่ได้เห็นสิ่งต่างๆตามที่เป็นอยู่ เราเห็นพวกเขาอย่างที่พวกเราเป็น การที่เราติดอยู่ในระยะแห่งจิตสำนึกขั้นสูงนี้จะต้องถูกตัดขาดออกจากกระแสแห่งการสร้างสรรค์ของชีวิต โดยเชื่อว่าคุณเป็นผู้ควบคุมชีวิต จึงถูกระบุตัวตนด้วยโลกแห่งแนวคิดเป็นหลัก โดยพยายามสร้างความจริงมากกว่าที่จะปรากฏตัวตามความจริง เมื่อคุณใช้ชีวิตในระดับจิตสำนึกนี้มานานมากพอแล้ว คุณจะเห็นข้อเสียของมันประการแรกเลยนะคะ คุณจะพบว่าตัวเองเริ่มกลัวความคิดของตัวเอง เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ เคยมีความคิดแบบนี้ ประการที่2 เมื่อมันทำงานไม่ตามที่คุณคาดหวังไว้ คุณคิดว่านี่เป็นเพราะคุณไม่ได้ทำมันถูกต้องเพียงพอหรือดีพอล่ะคะ ระยะที่3 ชีวิตเกิดขึ้นในตัวคุณ ในที่สุดคุณก็เริ่มเห็นว่าปฏิกิริยาและการควบคุมทั้งหมดของคุณ ไม่ได้ทำให้คุณสบายใจเลยแม้แต่น้อย แต่การที่คุณมีความสุขตามที่คุณปรารถนา แทนที่จะตกเป็นเหยื่อของชีวิต และจำเป็นต้องทำให้มันไปในทางใดทางหนึ่ง โดยเฉพาะซึ่งเป็นเกมแห่งการต่อสู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด คุณเริ่มรู้ว่าชีวิตเป็นสิ่งที่ต้องรับฟังและเปิดใจ นี่คือจุดที่คุณเริ่มพัฒนาไปสู่ขั้นตอนต่อไป ซึ่งชีวิตกำลังเกิดขึ้นในตัวคุณ ในระดับจิตสำนึกนี้คุณจะเริ่มตระหนักถึงบางสิ่งที่น่าตกใจมาก เมื่อคุณสัมผัสชีวิตผ่านความคิด คุณจะหยุดสัมผัสกับมันอย่างที่มันเป็น อไนนินนักเขียนชาวฝรั่งเศสชื่อดังเคยกล่าวไว้ว่า เราไม่ได้เห็นสิ่งต่างๆอย่างที่มันเป็น เราเห็นพวกเขาอย่างที่พวกเราเป็น ครั้งสุดท้ายที่คุณเห็นหน้าคนที่คุณรักอย่างแท้จริงเมื่อไหร่คะ หากคุณซื่อสัตย์กับตัวเองมันอาจจะเป็นเวลานานมากๆแล้ว ในระยะของจิตสำนึกที่สูงขึ้นนี้ คุณยังตระหนักด้วยว่าความทุกข์ทรมานของคุณไม่ได้มาจากประสบการณ์ชีวิตของคุณ แต่มันมาจากเรื่องราวของคุณเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น มันมาจากภายในตัวคุณ ในแต่ละวันนะคะ เราอาจจะมีวันสีเทาและวันที่เรามีความสุข แล้วก็เป็นวันสีเทาอีกวันหนึ่ง คุณก็อาจจะเศร้าหมอง คุณอาจจะพูดว่าเพราะวันนั้นเป็นวันสีเทา แต่มันมาจากเรื่องราวของคุณเกี่ยวกับวันนั้น นี่คือจุดที่คุณเริ่มดำเนินชีวิตในสิ่งที่เราเรียกว่าการหันกลับมาของคุณ คุณจะสนใจที่จะตกเป็นเหยื่อของชีวิตของคุณน้อยลง หรือแม้กระทั่งพยายามทำให้มันแตกต่างไปจากที่คุณตระหนักได้ว่าการรักษาที่คุณปรารถนานั้นจะเกิดขึ้นเมื่อคุณหันความสนใจจากภายใน เมื่อคุณได้รู้จักสิ่งที่เป็นต้นตอของความทุกข์ทรมานของคุณ คุณจะสามารถปลดพันธนาการและกลับมามีชีวิตได้อีกครั้ง ระดับที่ 4 ชีวิตเกิดขึ้นเพื่อคุณ ยิ่งคุณอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากกว่าที่จะโต้ตอบ คุณก็ยิ่งตระหนักรู้ได้อย่างยอดเยี่ยมว่าชีวิตของคุณมีไว้สำหรับคุณเท่านั้น แทนที่จะให้ชีวิตเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ ซึ่งคุณต้องควบคุม คุณจะตระหนักได้ว่าไม่มีช่วงเวลาที่ธรรมดาอีกต่อไป และคุณก้าวไปอีกขั้นหนึ่งของการดำเนินชีวิต ชีวิตไม่ใช่เหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกัน ชีวิตคือการเปิดเผยนะคะ ที่นำคุณไปสู่สถานการณ์ที่แน่นอนที่คุณต้องการ เพื่อที่จะมองเห็นและปลดพันธนาการ จากสิ่งที่แยกคุณออกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของคุณ ในที่สุดคุณก็เข้าใจว่าชีวิตรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ในระดับจิตสำนึกนี้แทนที่จะให้ชีวิตเป็นสิ่งที่คุณต้องหล่อหลอมและกำหนดรูปร่าง ให้เป็นสิ่งที่คุณต้องการให้เป็น คุณจะเริ่มปรากฏตัวเพื่อชีวิตอย่างที่มันเป็น กระแสแห่งชีวิตรวมถึงความเจ็บปวด การสูญเสียและความตาย การต่อต้านความเจ็บปวดของชีวิตทำให้พวกเขากลายเป็นความทุกข์ทรมาน และความทุกข์ทรมานที่เกิดจากการต่อต้านนั้น ยิ่งใหญ่กว่าการประสบกับความเจ็บปวดโดยตรงเสมอ แทนที่เราจะเข้มงวดกับประสบการณ์ของเรา ให้คุณหันเหไปจากประสบการณ์เหล่านั้นนะคะ ซึ่งจะทำให้การต่อสู้ของคุณรุนแรงมากขึ้น และจะดึงดูดความสนใจไปที่ประสบการณ์ของคุณไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ชีวิตไม่ใช่เหตุการณ์ต่อเนื่องกัน มันเป็นการเปิดเผยที่ชาญฉลาดอย่างมาก แม้แต่ช่วงเวลาเล็กๆน้อยๆนะคะ ของความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ ทุกครั้งที่คุณตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวคุณ สิ่งที่ผูกมัดคุณไว้ก่อนหน้านี้จะเริ่มคลายออก โปรดจำไว้ว่าสภาพของธรรมชาติของคุณคือชีวิตที่ไหลเวียนอย่างอิสระ เมื่อความมีชีวิตชีวานั้นติดอยู่ในมนต์สะกด ข้อควรจำนะคะ ชีวิตคือสิ่งที่ถูกกำหนดไว้ เพื่อนำสิ่งที่ผูกมัดไว้จึงสามารถเปิดออก เพื่อปลดปล่อยเพื่อที่คุณจะได้ปรากฏตัวเพื่อชีวิต หลับตาสักครู่นะคะ แล้วเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีชีวิตในชีวิตของคุณ ได้ยินเสียงพวกเขา รู้สึกถึงพวกเขา นี่เป็นช่วงเวลาเดียวที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ ระดับที่ 5 ชีวิตเกิดขึ้นได้ผ่านคุณ คุณจะแสดงให้เห็นว่าไม่มีช่วงเวลาปกติในชีวิตของคุณ และช่วยให้คุณเห็นว่าชีวิตกำลังพูดกับคุณอยู่ตลอดเวลา การเริ่มอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณกำลังประสบอยู่ และให้ความสนใจเพื่อที่จะปล่อยวางได้ คุณได้พัฒนาไปสู่ระดับจิตสำนึกขั้นต่อไป ของการปล่อยให้ชีวิตเคลื่อนผ่านตัวคุณ นี่คือที่ที่คุณรับรู้ว่าชีวิตเชื่อถือได้ และก็รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ลองจินตนาการถึงชีวิตที่คุณไว้วางใจ ทุกเช้าคุณตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกของการผจญภัย จิตใจของคุณอยากรู้อยากเห็น และหัวใจของคุณเปิดกว้างแทนที่จะดิ้นรนกับชีวิต คุณเปิดใจรับมันแม้ว่าคุณกำลังเผชิญกับความท้าทายก็ตาม หากคุณพบว่าตัวเองมีปฏิกิริยาโต้ตอบ แสดงว่าคุณให้ความสนใจกับปฏิกิริยานั้นและปล่อยวาง เช่นเดียวกันเมื่อคุณปล่อยวาง พลังงานที่มีชีวิตชีวา ซึ่งก็คือชีวิตสามารถเคลื่อนผ่านคุณได้อย่างอิสระ และสิ่งนี้นำมาซึ่งความสุขที่คุณปรารถนาอย่างลึกซึ้ง ความคิดสร้างสรรค์ที่คุณไม่เคยจินตนาการได้ด้วยตัวเอง จะกลายเป็นสิ่งที่ชัดเจนสำหรับคุณ เป็นพรแก่ตัวคุณเองและทุกคนที่คุณพบด้วยภูมิปัญญาแห่งชีวิต คุณจะได้รับประสบการณ์ความกตัญญูอย่างสุดซึ้งสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างแท้จริง คุณจะเห็นว่าชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์ที่เคยเกิดขึ้นในจักรวาล ทุกสิ่งเกิดขึ้นกับคุณแม้แต่ความยากลำบาก ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางกลับเข้าสู่ชีวิตของคุณ ชีวิตกำลังนำคุณไปสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้น ไปสู่ความสามารถในการอยู่ที่นี่ เพื่อชีวิตอย่างเต็มที่ ตอนนี้คุณสามารถผ่อนคลายและแสดงตัวเพื่อการผจญภัยได้แล้ว ระดับที่ 6 ชีวิตคือคุณ ยิ่งคุณสามารถยืนหยัดกับชีวิตได้มากเท่าไหร่ ปล่อยให้มันเคลื่อนผ่านตัวคุณ แทนที่จะโต้ตอบหรือควบคุมมัน ยิ่งคุณเริ่มมองเห็นระดับจิตสำนึกระดับ 6 นะคะ ที่คุณเห็นว่าชีวิตคือตัวคุณมากขึ้น คุณไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่แยกจากกันอีกต่อไป ตอนนี้คุณกลับเข้ามาผสานเข้าสู่กระแสสร้างสรรค์แห่งชีวิตโดยสมบูรณ์แล้ว โดยเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นก้อนหินทุกคนที่อยู่รอบๆตัว ก้อนเมฆโมเลกุลก็คือตัวคุณ ดังที่แอคฮาร์ท โทเลอร์กล่าวไว้นะคะ คุณไม่ได้อยู่ในจักรวาล คุณคือจักรวาล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่แท้จริงของมันท้ายที่สุดแล้วคุณก็ไม่ใช่บุคคล แต่เป็นจุดรวมที่จักรวาลเริ่มมีจิตสำนึกในตัวเอง ช่างเป็นปาฏิหาริย์ที่น่าอัศจรรย์จริงๆเลยนะคะ เมื่อคุณมองเห็นระยะจิตสำนึกขั้นสูงทั้ง 6 ระยะอย่างใกล้ชิดแล้ว คุณจะเห็นว่า 2 ระยะแรกนั้นเกี่ยวกับการแก้ไขเปลี่ยนแปลงและต่อต้าน และพยายามควบคุมชีวิต ชีวิตเกิดขึ้นกับคุณและคุณเอง ช่วงเวลาเหล่านี้เป็นโลกของนักเล่าของคุณที่ไม่ต้องการสิ่งนี้ที่อยู่ที่นี่ ไม่ว่าจะเปิดชีวิตอย่างไรและต้องการสิ่งที่ไม่ได้อยู่ที่นี่เท่าไหร่ ตลอดระดับจิตสำนึกทั้งสองนี้นะคะ มีม่านกั้นบางๆระหว่างคุณกับประสบการณ์ของการใช้ชีวิต เพราะไม่มีขั้นตอนใดที่เกี่ยวกับการปรากฏตัวแม่น้ำแห่งชีวิตที่สร้างสรรค์ อีก2ระยะถัดไปคือการใช้จิตใจของคุณเพื่ออยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น แทนที่จะต่อต้านและควบคุม ในชีวิตกำลังเกิดขึ้นในตัวคุณ คุณรับรู้ว่านักเล่าเรื่องในตัวคุณคือสิ่งที่แยกคุณออกจากชีวิต ดังนั้นแทนที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งใดๆ ให้คุณกลับมาสนใจในสิ่งที่คุณกำลังประสบอยู่ ในช่วงเวลาใดก็ตามที่คุณอยู่ที่นี่เพื่อชีวิต ไม่ว่าจะง่ายหรือยากนะคะ หรือมีความสุขและความเศร้า สิ่งนี้จะทำให้ชัดเจนมากขึ้นว่าชีวิตกำลังทำอะไรอยู่และมีไว้สำหรับคุณ คุณไม่ได้อยู่ในจักรวาล คุณคือจักรวาลนะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่แท้จริง คนส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในสองระยะแรกของจิตสำนึกที่สูงขึ้น ทั้งสำหรับคุณและโดยคุณ โดยไม่เคยรู้เลยว่าตรงกลางของความเชื่อเหล่านี้คือประตูสู่สี่ช่วงสุดท้ายของชีวิต ชีวิตกำลังปลุกคุณให้ตื่นจากการหลับไหล สิ่งนี้ไม่เพียงแต่สำหรับการรักษาและเยียวยาคุณเท่านั้นนะคะ แต่ยังสำหรับการรักษาสิ่งมีชีวิตทั้งหมดด้วย เพราะเมื่อคุณมองผ่านการต่อสู้คุณจะกลายเป็นผู้รักษาในโลกนี้ มีความจริงที่ขัดแย้งกันซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องยอมรับนะคะ มนุษย์กำลังพัฒนาจากจิตสำนึกระดับที่ 1 ไปสู่ระดับที่ 6 เป็นความจริงเช่นกันที่ส่วนใหญ่แล้วคุณจะพบกับช่วงต่างๆเหล่านี้ มันไม่ได้เกี่ยวกับการจำกัดช่วงใดช่วงหนึ่งนะคะ หรือทำให้ช่วงใดช่วงหนึ่งดีขึ้นกว่าช่วงอื่นๆ ทั้งหมดแล้วล้วนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเมื่อคุณกำลังพัฒนา คุณจะรับรู้และสามารถโอบรับพวกมันทั้งหมดได้ ความจริงแห่งความไว้วางใจ เพื่อที่จะพัฒนาไปสู่ระดับที่ 4 ถึงระดับที่ 6 ของจิตสำนึก เส้นด้ายแห่งความไว้วางใจในชีวิตของคุณที่ขาด จำเป็นต้องได้รับการถักทอใหม่นะคะ คุณเหมือนกับคนส่วนใหญ่ที่ไม่ค่อยไว้วางใจ จริงๆแล้วมันก็รู้สึกไม่น่าไว้วางใจจริงๆนั่นแหละค่ะ ชีวิตจะทำให้ใจของคุณแตกสลาย นำความเจ็บป่วยมาสู่ร่างกายของคุณ และบางครั้งรู้สึกราวกับว่ามันให้อะไรมากกว่าที่คุณจะรับมือได้ หากคุณไม่เชื่อใจ คุณจะเปิดรับทุกสิ่งในทุกประสบการณ์ที่คุณมีได้อย่างไรคะ คุณจะปล่อยให้พวกเขานำคุณไปทีละขั้นจากการหลับไหลไปสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้นได้อย่างไร การรับรู้มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งจะช่วยคุณได้อย่างมากในการเรียนรู้วิธีไว้วางใจชีวิตอีกครั้ง โดยค้นพบว่าชีวิตของคุณแทนที่จะเป็นสิ่งที่ต้องควบคุม แต่เป็นสิ่งที่เปิดใจรับได้ถึงการเปลี่ยนแปลง คุณคือชุมชนที่มีเซลล์ 70 ล้านล้านเซลล์ ที่สูบฉีดเลือดผ่านหลอดเลือดแดงและหลอดเลือดดำ ยาวถึง 65,000 ไมล์ วัฏจักรเดียวกันนี้ทำให้เกิดปู่ย่าตายายพ่อแม่และตัวคุณ ตอนนี้เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าคุณเองปรากฏออกมาจากความลึกลับ ณ สถานที่ที่แน่นอนบนโลกใบนี้ สังเกตตัวเองพัฒนาจากเด็กทารกเป็นเด็กเล็ก เป็นวัยรุ่นและเป็นผู้ใหญ่ ขณะที่คุณกำลังชมภาพยนตร์แห่งชีวิตของคุณ เมื่อคุณตื่นเริ่มต้นวันใหม่ และในที่สุดก็มาถึงช่วงเวลาที่คุณกำลังฟังบทความนี้ ตระหนักดีว่าช่วงเวลานับล้านในชีวิตของคุณ ได้เปิดออกสู่ช่วงเวลานี้แล้ว และช่วงเวลานี้ก็เป็นขอบระดับแนวหน้าของคลื่นแห่งวิวัฒนาการบนโลกใบนี้ เปิดใจรับรู้ว่าช่วงเวลานี้ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ธรรมดาที่นี่แล้วนะคะ ขณะนี้คุณได้รับของขวัญที่หายากมาก ของขวัญอันมหัศจรรย์แห่งชีวิตของคุณจะอยู่ที่นี่ เพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆ จากนั้นคุณจะกลับเข้ามาสู่ความลึกลับอีกครั้งและชีวิตก็ยังคงเปิดเผยต่อไป หยุดนิ่งสักครู่นะคะ และใคร่ครวญถึงความคิดสร้างสรรค์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นต่อหน้าคุณ ซึ่งทำให้คุณและทุกสิ่งรอบตัวดำรงอยู่ได้ การใคร่ครวญง่ายๆนี้สามารถเปลี่ยนคุณไปสู่สภาวะจิตสำนึกที่สูงขึ้นได้ เพื่อให้เข้าใจถึงสิ่งที่เรากำลังตรวจสอบนะคะ จะช่วยให้คุณปล่อยวางการควบคุมนั้นได้มากพอ ที่จะเริ่มรู้สึกถึงความมหัศจรรย์ของการวางใจชีวิตของคุณ ยิ่งคุณเชื่อใจคุณยิ่งปรากฏตัวมากขึ้นเท่านั้น และยิ่งคุณแสดงตัวมากขึ้นเท่าไหร่ คุณจะยิ่งเห็นว่าชีวิตฉลาด และกำลังนำชุดประสบการณ์ที่คุณต้องการเพื่อที่จะกลับมาสู่ชีวิต คุณตระหนักได้ว่ามีบางสิ่งที่พิเศษมากเกิดขึ้นที่นี่ ไม่มีช่วงเวลาธรรมดาในชีวิตคุณอีกต่อไป ขณะที่คุณกำลังขับรถ ทำงาน อาบน้ำ ทำอาหาร เลี้ยงลูก เกิดและตาย แต่ภายใต้ทั้งหมดนั้นคือการเปิดเผยวิวัฒนาการอันชาญฉลาด และคุณก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนั้น คุณกำลังพัฒนาจากมนุษย์ที่หมดสติไปสู่ผู้มีสติ สิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นในทุกประสบการณ์ของชีวิตของคุณ ทุกประสบการณ์ชีวิตคือชีวิต ดำเนินชีวิตโดยยึดถือความจริงที่ว่าชีวิตของคุณมีไว้เพื่อคุณนะคะ คุณเริ่มละทิ้งความเชื่อที่ว่าความทุกข์ทรมานของคุณนั้น เกิดจากบางสิ่งภายนอกตัวคุณ คนอื่น งานของคุณ รูปร่างของคุณ คู่ครองของคุณ สุขภาพของคุณ อดีตที่คุณมี หรือจิตใจที่คุณมี คุณเริ่มเห็นว่าความทุกข์ทรมานของคุณนั้นมาจากภายในตัวคุณ จะมีเรื่องยากๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณมากมาย แต่เมื่อคุณไม่หลงไปกับเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้น คุณจะตอบสนองต่อสถานการณ์นั้น โดยรวบรวมอยู่ในความท้าทายในชีวิตของคุณอยู่เสมอ นี่คือของขวัญแห่งจิตสำนึกที่สูงขึ้น คุณจะเห็นว่าชีวิตกำลังทำเพื่อคุณ ความสุข ความชัดเจน และความมีชีวิตชีวาที่คุณปรารถนาจะอยู่กับคุณเสมอที่นี่เวลานี้ นี่คือจุดที่คุณเริ่มไว้วางใจอย่างแท้จริง คุณเริ่มรู้ว่าสถานการณ์ที่ยากลำบากมีไว้สำหรับคุณ เพื่อที่จะได้สัมผัสกับแสงแห่งจิตสำนึกของคุณเพียงพอ คุณจะไม่ตกเป็นเหยื่อของชีวิตอีกต่อไป แม้แต่ความรู้สึกความเหงาความโศกเศร้าที่ไม่รู้จักจบ แต่หลังจากนี้นะคะ เมื่อคุณเจอกับสิ่งเหล่านี้ ก็จะกลายเป็นสิ่งที่ต้องกล่าวว่าสวัสดี และสัมผัสด้วยความเห็นอกเห็นใจเมื่อคุณยืนเคียงข้างพวกเขา พวกเขาจะไม่มีพลังเหนือคุณอย่างที่เคยมีอีกต่อไป และพลังงานที่ถูกพันธนาการไว้ก็จะถูกปลดปล่อยออกมา บทความนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทความนะคะที่เราชอบมากๆ มันเป็นบทความที่สะท้อนถึงความเป็นจริงที่เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ในปัจจุบันทำให้ได้รับคำตอบในหลาย ๆ เรื่องที่กำลังตามหา แล้วคุณล่ะคะเจอคำตอบแล้วหรือยัง?